สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว ถ้วยร้อนกันค่ะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะ เพราะว่ามันแบบว่ามันดังมากอะ แต่ว่าเราเพิ่งได้มารีวิวนะคะ มันจะเป็น มาม่านะที่แบบว่าไม่ต้องใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วมันก็ร้อนได้นะ อันนี้เราซื้อมาเป็นรสหม่าล่านะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลย นี่ค่ะทุกคน พอเราแกะพลาสติกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอมาม่าแบบนี้เลย แต่ทำไมมันหลุดอะช่างมันเถอะเนาะ เราก็ไม่ได้จะมาดูป้ายอะไร มาแกะดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคน พอเราเปิดฝามานะคะ เราก็จะเจอช้อนกับส้อม แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นผงหม่าล่านะคะทุกคน แล้วก็ มาม่าค่ะถ้วยมาม่า อันนี้น่าจะเป็น ถุงทำความร้อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนทำกันดีกว่าค่ะ
เราได้ไปศึกษาวิธีทำมาแล้วนะคะทุกคน อย่างแรกเราต้องฉีกถุงทำความร้อนออกก่อน ฝนจะตกแล้วอะทุกคน อันนี้ถุงความร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำเปล่าประมาณขอบถ้วยด้านล่าง ใกล้ไปปะ เราถ้าผิดพลาดเราขอโทษด้วยนะคะทุกคน เพราะเราไม่เคยทำ น่าจะแค่นี้แหละ เราก็ไม่รู้อะ ต่อไปนะคะ เฮ้ยทุกคน มันจะระเบิดปะเนี่ย ทุกคน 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 เราปิดฝาแล้วกันแล้วกัน
โทษด้วยนะคะทุกคน
อันนี้เป็น ผงหม่าล่านะคะ ใส่ลงไป โอ้โห สีน่ากลัวมากอะ แล้วเราเป็นคนไม่กินเผ็ดอะ ขออ่านวิธีทำแป๊บ อ๋อ พอเสร็จแล้วเราก็ วางถ้วยบนนี้ได้เลย พอวางถ้วยเสร็จแล้วก็ เฮ้ย เราเติมน้ำผิดปะเนี่ยทุกคน อ๋อ ข้างบนก็ต้องเติมน้ำเปล่าด้วย ไอ้บ้าเอ้ย เราก็โง่จังเลย <sighs> ตายแล้ว โอเค ใส่น้ำแค่นี้แล้วกัน แล้วก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนมันสุกกันเลยนะ
หลังจากที่ผ่านไปประมาณ 10 นาทีนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนตกหนักมาก เราจะพยายามพูดให้ดังที่สุดนะคะ ทุกคนเห็นปะ จะทำไงให้เห็นอะ เหรอ ชิมกันเลยดีกว่า เห็นปะทุกคน ก็น่ากินอยู่นะ รสชาติก็ถือว่าอร่อยนะคะทุกคน มันไม่เผ็ดมากนะ แบบว่าก็คือรสหม่าล่าแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆแบบกลมกล่อม เอามากินน้ำกันดีกว่า อร่อยค่ะทุกคน ไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะคะ ไปตามกันจ้า ขอตัวไปกินก่อนนะคะ